รู้สึกว่าพลังงานวันนี้จะดีมากๆนะคะ เป็นการเต็มตื้น สิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะคะ กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ ท่านอยากจะบอกโดยสรุปเลยก็คือ ขอให้คุณนะคะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณ อยากที่จะทำอะไรขอให้ทำ และที่สำคัญคือท่านอยากให้คุณรักสุขภาพนะคะ อย่าเอาเก็บปัญหาอะไรต่างๆที่คุณพบเจอในแต่ละวันมาคิด เพราะว่าเหมือนกับบางทีเนี่ย การที่เราเจอปัญหาอะไรมาแล้ว แล้วสมองมันตื้อมันตัน คิดยังไงมันก็ยังคิดหาคำตอบไม่ได้ค่ะทุกคน แต่เมื่อถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าหัวสมองมันโล่ง ได้พักผ่อนเต็มที่ ได้ทำอะไรในสิ่งที่มันเป็นการพักผ่อนสมองเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะคิดหาหนทางได้เอง ท่านถึงบอกว่า จงทำตัวให้เหมือนกับเป็นเด็กที่เหมือนกับได้ไปเรียนรู้โลกกว้างอย่างเงี้ยนะคะ ได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำนะคะ ได้ใช้ศักยภาพ ได้ใช้ความสามารถของตัวเอง เพราะว่าท่านน่ะจะคอยดูแลคุณอยู่นะคะ ทั้งอยู่ในบ้าน ทั้งคุณออกไปข้างนอก คุณก็ยังมีท่านคอยคุ้มครองปกปักรักษานะคะ เพราะว่าหน่อยเชื่อว่าคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ การที่คุณนะคะ ทำบุญทุกครั้งโอนบุญหรือว่าอธิษฐานจิตถึงท่านเนี่ย ไม่ว่าจะไปที่ไหนท่านก็คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ เจ้าที่เจ้าทางของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางของรักษาครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่มีพละกำลัง เพราะว่าเปิดได้ไพ่ใบแรกมาก็คือเป็นควีนแล้วอะ เจ้าที่เจ้าทางของคุณนะคะ รวมไปถึงนะคะ องค์พระแม่ธรณีนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณอยู่ อย่าลืมนะคะทุกคน องค์พระแม่ธรณีเนี่ยคือคนที่คอยเหมือนกับคอยอุ้มทุกๆคนไว้ที่อยู่บนโลกใบนี้ทุกคน มีองค์พระแม่ธรณีนะคะ เป็นเหมือนแม่ของเรา แม่ผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยอุ้มชูที่คอยดูแลปกปักรักษาเราอยู่ เพราะฉะนั้นนอกจากเจ้าที่เจ้าทางแล้ว สิ่งที่คอยคุ้มครองอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนะคะ องค์พระแม่ธรณีอย่าลืมนะคะ ทำบุญทุกครั้งโอนบุญผ่านองค์พระแม่ธรณีพระแม่คงคานะคะ แล้วก็ให้กับท่านนะคะ ให้กับของรักษาครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์นะคะ ให้ได้ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ คนที่คิดดีทำดี คุณเชื่อไหมว่าจะมีเกราะคุ้มครองป้องกัน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเดินทางไปไหน ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ได้พบเจอแต่คนที่ดีๆกัลยาณมิตรที่ดี ใครที่เขาคิดไม่ดีกับเรา เขาก็จะมีสิ่งที่ดึงออกไปนะคะ ขจัดออกไป ให้เราบางทีก็อาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย มีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยน้อย แต่ว่าจำนวนที่น้อย แต่ว่ามีคุณภาพนะคะ เชื่อใจกันได้ เชื่อถือกันได้นะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีๆให้กันนะคะ โอเค ยังไงก็วันนี้หน่อยก็ขอจบนะคะ เรื่องราวนะคะ ให้ไพ่บอกเล่าในวันนี้นะคะ